หนูไปแต่งตัวกินข้าวไปโรงเรียนได้แล้วลูก ฮะ ไปกินข้าวไปโรงเรียนได้แล้ว เห็นตาไหม
ใครจะไม่เห็นหนูเห็น
อืม ตา กินข้าวยัง ใส่หัวบอกว่าถามว่ากินข้าวยังใส่หัวใส่อีก <laughs> เนาะหนูถามดิถามตากินข้าวยัง
กินข้าวยัง
ฮะ ถามกินข้าวยังใส่หัวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวยัง
อืม กินข้าวยัง
กินข้าวยัง กินข้าวยัง
อืม
ไปโรงเรียนมาหมด
กินข้าวยัง กินข้าวยัง
หนูไปแต่งตัวได้แล้ว
กินข้าวยัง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 
โรงเรียนไหนลูก
พ่อว่าไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพ่อตกปลาเลย
พ่อตกปลา จะไปตกทำไมปลา
อยากกินปลา
อยากกินปลา หนูก็พูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
หนูอยากกิน
ทำไมไม่ปิดไฟ บอกพ่อปิดไฟหน่อย
พ่อปิดไฟ บ้าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นไปตกเบ็ดเลย
ไม่มีปลา
มันไม่มีป่าพ่อว่า
เขาเอาน้ำดูดไปแล้วปลามันก็ตายเหรอ
น้ำมายังถามพ่อน้ำมายัง
น้ำมายัง น้ำมายัง น้ำมายัง
น้ำน้ำอยู่บ้าง
น้ำมายังพ่อ
มันไม่มาคลองเรา มันไปคลองอื่น
ของเรามันแห้งมันแล้งลูก
เดี๋ยวมันใกล้จะมาแล้วพ่อพา
แล้ง ยายนางล้างเห็ดนะยายนาง
อืม ล้างเห็ด
ได้ล้างซุมือเมื่อวานก็ได้ล้าง มาอยู่นี่ บื้อเห็ดกินเนาะ
อืม
จะเห็ดดอกงามๆดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ยายนางกัดรางราง <laughs> อยู่สักเดือนสองเดือนแล้วยายนาง อยู่บ่
อืมขนาดบ่เรียนอยู่วันนี้ก็ได้
อย่าเว้า <laughs> เดี๋ยวที่ส่งการ์ตูนไปผู้เดียวเจ้าอยู่นี่กับตาเฮง หยอกตา มาปางแกล้งตา
นั่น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 
หยอกเลย <laughs> มันสิถิโดนน้องนั่นน่ะ มันสิโดนน้อง ฮะ
เลื่อนตามเลย
บ่บ่ไปบ่เห็น จะแกล้งตามามาตาเหนื่อยแล้วลูก ตาเหนื่อยแล้ว
หันหัวไปวะหันหัวไปวะ หันหัวไปวะ
ตาเหนื่อยแล้ว เอ้ย มาปางเลยล้อตา แก้วเจ้าของก็บ่มีเฒ่าก็ตาแล้วน้องกัปตัน
แม่
เออ เฒ่าก็ตาแล้ว ถีบน้องแล้วนะ
อืม ที่บันทึกกันนั่น
เอา เอา